นี่คือเทดู
ครับผมมาดูวิธีทำหางว่าวแบบโบราณนะครับทำจากใบตาลนะครับผม
เทก็เขาเขาทำก่อนเอา เนี่ยโบราณเนี่ยเราลืมเลยเนี่ย
จากอาจารย์ตินะครับผม
อืม
ครับผม
อืม
เดี๋ยว
ถ้าไม่ลืมไม่เป็นไรหรอก
อาจารย์ติธนูใหญ่นะครับ
จับปุ๊บ
อืม
ฉีกตรงกลางเนาะเอาทับกันเนาะพี่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยว
ทับ
ก็คือเราเอาทับ
ทับกันนี่แหละเอา
อืม
เอาใบตาลมาสองใบเนาะ
ครับ
สองใบ
ทับกันก่อน
แล้วก็เอาเอาทับกันอย่างนี้นะครับ ผมทับกันแล้วก็ฉีกตรงกลางนะครับ
อืม
แล้วก็ม้วนจากข้างล่างขึ้นมา
อ๋อม้วนจากข้างล่างขึ้นมา
อืม
สอดเข้าที่รูที่เราฉีก
ครับ
เออนี่แหละ
เออ
แล้ว
อ้าว
ม้วนจากข้างล่างขึ้นมา
ก็ดึง
ฉีกตรงโอ้สอดเข้าตรงรูที่เราฉีกเนาะ
อืม ว่าจีครั้งหรอ
อ่า ครับผม
จีครั้งเกินหรอก
หางว่าวใบตาล
แต่งให้มันเนี่ย
โบราณนะครับ ใครไม่มีหางว่าวเนาะสามารถทำได้
ม้วนม้วนจากข้างบนเข้าไปรูเก่า
อืมม้วนจากข้างบนเข้าไปที่
รูเก่า
รูเดิมนะครับ ผมรูที่เราฉีกไว้นะครับ
รูเดิม มันจะเป็น
อื
ม้วนนี้
เป็นอย่างนี้แหละ
ม
อืม
อ๋อสวยเลยเนาะแบบนี้ก็
แล้วก็ดึง
แน่นเลยใช่ไหมพี่
ครับแน่นเลย
ไหนดึง
ไม่มีหลุด
แต่
โอ้แบบนี้ไม่มีหลุดเลยครับ
เอา
ผมนี่
ครับ
แต่พูดแป๊บเดียว
ตรงด้วย ตรงเป๊ะ
เออว่ะ
ฮะ เราต้องมุนเนอะ
นะครับ ผม
ฮะ
เหมือนใบริบบิ้นนะครับผมหางว่าวริบบิ้นนะครับ
ทำไมบอกเขา เราต้องมุน
ตัด
แบบนี้ก็คือ
ฮะ
สามารถทำจากใบตาลได้นะครับผมใบตาลใบลานใบอ้อยนะครับ
น่ะ คือ
ผมทำได้หมดนะครับ
อ่าใช่ไอ้นี่ คือสาธิต
ได้หมด
อันนี้คือสาธิต
ใบ ใบอ้อยได้ไหมพี่ ใบอ้อย
ได้
ไม่ได้หรอก
เอาใบอ้อยมันบาง
เตะได้
อันนี้คืออ่ะอันนี้
เกินเนาะ
ได้เหมือนกัน
คือคือสาธิต
อันนี้อันนี้อันนี้คือสาธิตนะครับ ผม
ครับผม
โอ้แน่นมากครับ ผม
เจ๊
นี่ครับ
ไม่มีหลุด
ไม่มีหลุดนะครับ อาจารย์ติครับผม
โอ้ย
สุดยอดครับ
เดี๋ยว